ไกลๆครับ โอ้ แซ่บหลายเด้อเส้นแซ่บครับ แล้วแล่สุขภาพเด้อพี่น้องกินแต่เฮ็ดแต่อันนี้แหละผม พอกันคลิปหน้าครับนี่นะครับจากช่องผ่านลาผ่าน เนาะ นี่ก็จะพาเพื่อนมาเยี่ยมชมอาจารย์ไม้ร่นอีกแล้วครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าอาจารย์ไม้ร่มลุก แหมแกก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ เรียกว่าแล้วครับผมก็ไม่เต็มแกก็ไม่เต็มก็อยู่ด้วยกันได้ โอเคครับที่เราเข้าไปเล่น คนเรานี่จะยากดีมีจนจะสูงจะต่ำจะดีจะบ้าเขาให้ไม่ ทำลายกันคิดดีแก่กันมีรอยยิ้มให้แก่กันมันก็มีความสุขแล้วนะ บางทีเขาอาจจะมีความสุขมากกว่าคนดีๆก็ได้ ผมก็ชอบนะบรรยากาศทุ่งนาผมมักหลายเลยแหละเหมือนกับผมอยู่สวนผมแม่ผมต้องมักนอนน้ำป่า มันเป็นความสุขแบบหนึ่งเลย สำหรับผมนะแต่คนอื่นไม่รู้ในเมืองผมก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าผม ถ้าใช้ชีวิตในเมืองต้องเป็นทำธุรกิจ อะไรก็ได้สาวก็เยอะเหมือนกันนะในเมืองนี่ดีตัวขอดีตรงนี้ผู้สาวหลายครับ <laughs> โอเคครับวันนี้มาดูว่าจะได้ปลาไปปิ้งว่ามาขอปลาจานใหม่ลมลุกนะครับ เบื้องธรรมชาติไป ชีวิตมนุษย์ก็เหมือนครับ ใบไม้ใบหญ้ามาลมพัดมามันก็แกว่งไกวไปครับ ขอให้เราไม่หลอกลวงกันก็พอมีความจริงใจต่อกัน เงียบๆพากันไปใส่ จาน แต่ แต่ลูกสมุนมาต้อนรับ จานไปใส่อาจารย์ อ๋อ มีชีวิตอยู่อยู่บ่ ยังมีชีวิตอยู่บ่ โอ้ เฮ็ดยังอยู่ โอ้นอนบ่ โอ้ได้ปลาได้หยังกินบ่
บ่บ่บ่
ง่วย
บ่ได้ตรงบ่มีเงินซื้ออันนี้ บ่มีเงินซื้ออันนั้น
เครื่องมือหากินก็มีว่าจะได้ปลาได้หยัง โอ้ยดับอาจารย์ไม่ลม
มันต้องเอาใจมือน้ำตัว
ที่มาหากอปลาขาวไปกินเนี่ยโอ้ย
หาไปกินได้
เอาไปปิ้งมาหยังแล้ว
เอาให้ตรง มันว่ามี
เห็นเงียบๆว่าแต่พากันไป
บ่
ไปตัดไม้อยู่บ้านท่านสส
บ่บ่บ่มีน้ำมันให้หรือบ่ได้ตัดแล้ว
เนาะ
มีน้ำมันให้เขานี่ตัดให้เพิ่นน้ำมันก็หมด ตาย
สอสอบ่อยู่เลย
บ่
เพราะอาจารย์ไปนอนเทิงหมดไป <laughs> โอ้โห
เออ สองมือแล้วบ่เห็นออกมาแต่เว้น
เออ
ผมเดียวไปเข้าไห้ซะนะ แล้วพอเราออกผูกยังไม่แรงเขาเขาคอกเอง
นอนนี่วะอาจารย์
อืม
เนี่ยว่ามีหนูบ่
นี่คืออะไรนะ
บ่หนูมามากินข้าว
หน่อยมั้ยอ๋อไม่ได้สอบทาน
สอบทานบ่เนี่ย เราได้สอบข้าว
เอาให้เขาไปกินนะ
นอนแล้วครับอาจารย์นอนบ่สนไผครับนอนขาไกวห่างเลยอาจารย์ใหม่ลมครับเมื่อยหลายบ่เนาะ เฮ็ดเวียก พัดใหม่มาไว้เข็ดตั้งฟืนเฮ็ดไฟครับ
อ่า
เขาก็เรียบร้อยครับหุงเรียบร้อย หุงเทื่อละห้ากิโลเลยครับกินเทื่อนึงบ่แม่นน้อยๆเลย กิน
พูดแหละ
กินเทื่อนึงโอ้ย จังแท้กูบา
เจ้าเที่ยงแรงเหรอนะ
สามเวลาเลย
อืม นี่ยังมีแต่น้ำเจ้าโรงอยู่เด้ น้ำปลาซีตัว
โอ้ยใส่น้ำไม่หลายเอาอย่างดอก
อืมสดน้ำมันเดียวน้ำสด
แกงสามสหาย หลังจากไปเยี่ยมอาจารย์ไม้ร่มลุกครับบ่ได้ปลามากินก็ต้องมาแกงหน่อไม้แกงบอนและแกงเห็ดครับ วันนี้เอิ้นเมนูว่าแกงสามสหายครับมังสวิรัติล้วน ใครบ่เคยกินก็ แล้วแต่ครับ สูตรไผสูตรมันก่อนอื่นขอเวลาปอก บอนปอกหน่อไม้ก่อน โอเคครับ โอเคครับต้มมาเรียบร้อย ให้หน่อไม้มันเปื่อย บ่ให้มันขมเนาะ ตำเครื่องครับ น้ำพริก พกแตกตัวเนี่ย โอ้ จางวะ ใส่เห็ดลงไปครับนี่สหายที่สาม ใส่ลงไปรดเห็ดกับเปื่อยไปแล้ว หัดยางหลายมือ สังเกตบ้างครับ เนี่ยสามสหาย ไปเลยครับ โอ้ย แซ่บกว่านี้ก็ลาบงัวแหละครับ นี่ครับใส่เวลาสามมือให้ เครื่องมันถึง ว่าเริ่มใส่ปลาแดกแล้วเอาปลาแดกมาใส่กัน ไฟกันเดือดแล้วครับ น้ำปลาแดกลงไป บ่ต้องใส่ชูรสนะครับแกงปลาแดกสารคามน้ำบ่ต้อง คือได้ว่ามีปลาแดกแซ่บกว่านี้เอามาให้ผมกินเบิ่งน่าสิเสือ ปิดฝาครับ รอเดือด สองวันผ่านไป อืมรายการนะ ใส่เขาอีปูไปหลาย เอาไปเหี่ยวถิ่มมันคือ อืม หอมมากเลย อยากให้หอมทะลุจอเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวมาคนให้ดูใกล้ๆนะ ใกล้ๆครับ โอ้ แซ่บหลายเด้อเส้นแซ่บครับ แล้วแล่สักภาพเด้อพี่น้องกินแต่เฮ็ดแต่อันนี้แหละผม พอกันคลิปหน้าครับ